เปิดโพสต์นุ่น ขวัญ คำสั้นๆ แต่โคตรเจ็บใจ ชาวเน็ตแห่ทวิตรัวๆ ทำเอาโลกออนไลน์ถกเถียงกันสนั่นจนเกิดแฮชแท็กโหนกระแส แฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อม แฮชแท็กแอนนาและแตงโม พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที หลังจากที่แม่ของดาราสาวแตงโมนิดา มาร่วมพูดคุยถึงประเด็นต่างๆในรายการโหนกระแส และต้องบอกเลยว่าคดีนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เอามากๆ มีคนทั้งประเทศกำลังจับตามอง แม้แต่เพื่อนๆดาราสาวคนบันเทิงก็ติดตามอย่างใกล้ชิด แม้แต่นางเอกหน้าสวยขวัญอุษามณีก็ยังได้โพสต์ข้อความว่า เขามีให้ไหมคะประโยคสุดท้าย ให้เพื่อนที่สู้ยิบตามาขอโทษ ให้เพื่อนขอโทษอะไร ขณะที่นางเอกอย่างนุ่นวรนุชก็ได้ตัดพ้อสั้นๆแต่บาดลึกถึงใจว่ามนุษย์ ซึ่งก็มีชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและรีทวิตกันมากมาย โดยชาวเน็ตบอกว่า โคตรย้อนแย้งเลยแม่ต้องการอะไร เงินก็น่าจะใช้ไม่หมดแล้วหรือเปล่าที่เขาให้ แต่พี่แอนนากับพี่ฮิปโปเขาผิดตรงไหนงงมาก ธนบัตรเข้าสิงร่างคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ ลูกตายเหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่ เห็นพูดถึงแต่มรดกกับค่าเยียวยา ความยุติธรรมของคนตายอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ถ้าแม่ไม่อยากได้แล้วก็อย่าลืมนึกถึงคุณแตงโมนะคะ คุณแตงโมยังอยากได้ความยุติธรรมอยู่ เพราะหลังความตายคงใช้เงินไม่ได้แล้วค่ะ เงินไม่มีค่าเลย สงสารคุณแตงโมมากเลย เจอแต่ปลิงรอบตัว สงสารพี่แตงโมเลย ควรมีแม่เมื่อพร้อมจริงๆ รักแม่ตัวเองคืนล้านเท่าอย่างน้อยแม่ก็ไม่เคยเห็นผลประโยชน์จากตัวเองเลย พอ 30 ล้านมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแย่มากๆ สงสารพี่แตงโมจริงๆ ที่แต่ละคนที่เขารักล้วนแต่หวังเงิน ทำไมคนดีๆถึงไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วต่อจากนี้ใครจะสู้เพื่อแตงโมล่ะ แตงโมต้องตายไปแบบนี้จริงๆหรอ เจ็บใจ สรุปคนที่ผิดคือคนที่ออกมาต่อสู้ งงกับตะกะของแม่ ไม่แปลกที่แตงโมจะรักพ่ออยู่กับพ่อตั้งแต่เด็ก แม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็ก